อันนี้เป็นต้นพะยูงที่งอกจากรากนะครับ พอดีว่าเราวางถุงดำที่เราเพาะเม็ดไว้ บริเวณนี้แล้วก็เราย้ายถุงดำนะครับ แล้วรากมันขาด เพราะว่ารากพะยูงเนี่ยเขาออกจากถุงแล้วลงดินไปแล้วนะครับ สังเกตเห็นว่าเนี่ยเกิดจากรากที่ขาดนะครับ เวลาดึงถุงดำออก แล้วพอเขาโดนน้ำเนี่ย เขาจะงอกออกมาเป็นต้นใหม่ครับ อันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่า งอกจากรากที่ถุงเพาะเม็ดนะครับ ข้างล่างไม่ได้มีเม็ดหล่นนะครับ แต่ว่าเราวางถุงดำไว้นานหลายเดือนเนาะ แล้วรากเขาทะลุถุงไปแล้ว ปรากฏว่า มีต้นใหม่งอกออกมาจากรากที่ขาดนะครับ ครับ ก็พิสูจน์ได้ว่าพะยูงงอกจากรากจริงๆ ไม่ได้งอกจากเม็ดเพียงอย่างเดียวนะครับ ขอบคุณครับ